ลูกนี้โอ้โห
โอ้โหนี่ครับ 3 คนครับบางบอนวิลล่าทำไม่ได้ครับ
อัดหลังอีกครับ ลูกนี้ย้อนหลังไปครับ
โอ้โหดูครับหลุดขึ้นมา3-1เมื่อสักครู่นี้เกือบจะได้เหมือนกันครับบางบอนวิลล่า ยังนำอยู่แค่ 1-0 ครับแล้วตีสะพานดูครับบอลจังหวะสุดท้ายหลายๆครั้งครับ นี่ครับการถอยดิกลงมายืนบนหน้าต่ำนี่ต้องบอกว่ามีผลต่อลูกเกมของตีนสะพานแล้วกองหน้าไม่มีคนเก็บบอลครับ ทำให้กองหลังทีมบางบอนวิลล่านี่เล่นง่ายเลยครับ
เล่นง่ายครับ ใช่ครับ
นี่ครับ
แล้วไม่เข้าก็เนี่ยครับก็ดึงไว้ครับ แล้วทางปั๊มโอ้โหจังหวะนี้นี่
แล้วไม่ฟาว
ล็อกมาเข้าทางดิ๊ก
3-2ครับดิก
โยกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ตีเสมอครับ
ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหมาแล้วครับนี่ครับ แม่จังหวะไม่เสียบอลครับเนี่ยบางบอนวิลล่าโอ้โหไปพลาดกันเองครับจังหวะนี้โดนประตูตีเสมอเลยครับ
ครับ เนี่ย
ดูครับโยกไปปล่อยให้ดิก
โยกเข้าซ้ายเรียบร้อยครับ
เนี่ยมีเวลามีพื้นที่ครับลูกนี้ยิงฉลับนิดนึงแล้วเรียบร้อยไปเลยครับ
ตามมาตีเสมอแล้ว1-1นะครับ ถ้ายิงลูกนี้ติด เนี่ยครับลูกได้เปรียบว่าได้เล่นต่อเลยครับ แล้วตัดกลับมาที่ปั๊ม ยิงติดบล็อกครับพี่ต้อม ตามไปเก็บก๊อฟ
เกมกลับมาเสมอกันแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะตอนนี้ จะสวนกลับไม่ได้ครับดูว่าบางบอนวิลล่าให้ตามช่องมาแล้วตรงกลางมีพื้นที่ครับยืนดักอยู่2คน จังหวะนี้กรรมการบอกว่าใช้มือครับ
ใช่ครับ แล้วระยะนี้ผมต้องบอกว่าอันตรายเลยครับ
ต้องระวังเลยครับจังหวะนี้ระยะนี้ครับ
ต้องบอกว่าเกือบกลางประตูเลยนะครับ มันจะไกลสักนิดครับแต่ผมต้องบอกว่า ถ้ายิงอัดเต็มข้อนี่ได้ลุ้นเลยครับ
ก๊อฟยิงติดบล็อกครับแล้วยังเป็นบอลของบางบอนวิลล่าครับให้มาดูครับ
แต่หลบลูกนี้สวยครับ
ตรงกลางยังไม่ได้ครับแล้วจะโดนสวนกลับ
เอากลาง โดนแล้วครับและดูตัดแล้วทางด้านดิ๊ก ดึงโอ้โหช้าไปครับแล้วเล่นสั้นๆครับ
แต่จะให้ขึ้นหน้ายังไม่ได้ครับ
แต่ยังแต่หลบได้ครับดิ๊กไปทางด้านซ้าย หน้าประตูพยายามจะเปิดไปหน้าประตูครับ แล้วเตะมุมเล่นเร็วมาลูกนี้ผู้สาวประตูนี่ มาติดมุมไว้ก่อนแล้ว
ให้ตามช่องมาค่อนข้างดีครับบางบอนวิลล่าดูว่าตรงกลาง
ชาติดึงไว้โดนตามครับ
โอ้โหนี่ครับช้าไม่ได้แล้วบางบอนวิลล่า
แล้วพี่อ้วนลูกนี้จะเบิ้ลให้ปั๊มนะ บอลยังล้นไหมครับ
นี่ครับหลายๆครั้งบางบอนวิลล่าบุกขึ้นไปแล้วทำไม่ได้นี่ต้องระวังแล้วหลังบ้านนี่จะโล่งครับ เอาแล้วยังได้ครับพี่อ้วน ดูว่าบังไว้อยู่ ไม่รู้จะส่งให้ใครครับมาที่ปั๊ม เอาแล้ว
เอาแล้วทำจริง
จังหวะนี้ยิงเอาแล้วครับโอ้โหนี่มาแล้วครับประตูแรกของเขาครับปั๊มครับแม่ทำได้เอาจนได้ครับคนนี้แม่สัญญากับแฟนไว้ครับพรุ่งนี้วาเลนไทน์แบบนี้ของขวัญแล้วครับ
โอ้ โห โอ้โหมาแล้วครับ
โอ้โห นี่ครับทำประตูได้แล้วครับหมายเลข8ครับ
บอกมาแล้วครับ
ของบางบอนวิลล่าครับปั๊มครับ
ผมบอก
แม่ต้องบอกว่าจังหวะเมื่อสักครู่จะวันทูกันไม่ดีแล้วด้วยครับแม่แต่ไปบอลไปวิ่งไปเข้าทางปั๊มวิ่งมาแปรสวนผู้รักษาประตูเรียบร้อยไปเลยครับ
ยิงเสร็จนี่ออกไปเลยครับ ไปหอมแก้มแฟนมาฟอดเลยครับ
โอ้โหตีนงานเนี่ยไปพลาดช็อตเมื่อสักครู่ครั้งเดียวครับแม่โดนลงโทษแล้วที่สะพานเวลายังพอมีครับ3 นาทีเศษๆครับเต็มๆยังไม่รวมช่วงทดเจ็บครับ
เป็นการขึ้นนำครั้งที่2นะ เดี๋ยวดูว่าจะรักษาสกอร์ขึ้นนำไว้ได้ครับ สัญญาคือสัญญาครับยังไงจะต้องทำก็ต้องทำครับทางปั๊มบอก
แม่เนี่ยลูกผู้ชายครับพูดแล้วก็ต้องทำครับ เราตอนนี้มาโฟกัสทางด้านตีนสะพานครับแม่หลังจากดิกได้ยิงประตูตีเสมอไป ลูกเกมของตีนสะพานแม่หลายๆจังหวะบุกขึ้นมาได้ครับตรงกลางสนามแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยปัญหาของพวกเขาครับ
เอามาเปิดเกมลุกใส่เข้าไปอีกแล้วครับ
เนี่ยต้องพึ่งดิกคนนี้ผู้เล่นหมายเลข8เช่นกันครับ
แล้วอุ้ยอยู่ดีดกลับคือหุ่นต้องหมอกอบนี่หมอไว้แล้วครับ
กบมีตามประกบติดแล้ว ต้องระวังพิษสงให้ดีครับดิกทำไปแล้ว1ประตูครับแต่ประกบห่างแค่1ครั้งครับมีโอกาสเดียวทำได้ครับดิก เดี๋ยวต้องดูว่าเวลาที่เหลือนี่จะมีหรือเปล่าครับ
โยกแล้วมาทางขวาโอ้โหเติมมาแล้วครับเนี่ยครับ โอ้โหบางบอลวิลล่านี่ผมไปรับกันทั้งทีมนะครับ
ให้มาจังหวะนี้เผื่อไปนิดครับ
อยู่ในช่วงท้ายแล้ว สำหรับคู่ต่อไปเนี่ยครับเป็นการพบกันระหว่างสีใบรองห้องกับกรมม้าครับตอนนี้ต้องบอกว่ามาถึงสนามแล้วครับก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้พร้อมเลยครับหลังจากจบคู่นี้จะทำการแข่งขันกันต่อครับ โยนมาลูกนี้พี่ต้อมโมสกัดครับ
ดูครับยังนำอยู่แค่1ประตูเท่านั้นครับแม่เกมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับให้มาดิก
แล้วให้ทางดิก
แล้วมีเพื่อนเติมทางด้านซ้ายครับดูครับพี่ยูล็อกกลับหลังนิดนึง
มาให้ดิกอีกทีนึงครับตั้งแล้วล็อกเข้าซ้ายยิงลูกนี้
ไม่ยิง
โอ้โหสาประตูที่สวย
เอาแล้วจังหวะสองโอ้โหยังส่งออกไปได้ครับ
ก็ต้องบอกวันนี้เล่นเต้ด้วยนะครับ
นี่ครับ จังหวะจะไปเข้าพวดดิกนี่ไม่ได้เลยครับแม่เทไปทางด้านขวามือของตัวเองหมดครับจังหวะว่าจะคู่เกือบจะโดนอีกแล้วครับบางบอนวิลล่า นี่ครับอันตรายจริงๆครับคนนี้ครับผู้เล่นหมายเลข8ของด้านตีนสะพานครับ นี่ครับกระตุ้นเพื่อนบอกว่าเอาหน่อยก็อยู่ในช่วงท้ายแล้วครับนาทีเสร็จๆครับยังไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ตรงกลางพาบอลขึ้นมาเองให้ติดแล้วก๊อฟยังไปเก็บได้ครับ
แล้วควบหนีมาเลยแล้วติดแล้วครับ
ยัง
เปิด
ดูครับเล่นริมเส้นยังไม่ออกครับ
มาทางชาติครับ โอ้โหลูกนี้แต่หลบสวยจริงครับแล้วจังหวะนี้เป็นการ สกัดฟาวล์ครับ
นี่จังหวะหนักเบากันในเกมครับแม่ ขอโทษขอโพยกันไหมครับ
เนี่ยครับ สัมผัสมือกันครับเป็นการขอโทษกันไปครับ
ใช่ครับแม่จังหวะ 50-50 ครับ ดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ
แล้วกอล์ฟเนี่ยครับยืนอยู่ที่บอล
กอฟฟี่ครับฉายาในเฟซบุ๊กครับ ดูว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับป่านลูกนี้ แม่ลูกนี้ ก็พยายาม
แล้วดูจังหวะสวนนะครับ
ดิก
มาที่ดิกดิกมาทางขวาครับ โยนให้พี่ยุไม่แม่นครับลูกนี้
โอ้โหลูกนี้ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับจังหวะนี้แม่เพื่อนกำลังทำเกมขึ้นมาดีๆครับ
บอกว่าต้องเน้นนะครับ
แม่จังหวะสุดท้ายไปเสียบอลเองครับตีนสะพาน
นี่ครับเวลาในสนามเนี่ยจะหมดแล้วครับ ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาหลังเนี่ย2 นาทีครับ
ให้มากอล์ฟต่อบอลขึ้นมาสวยครับชาติทางขวาครับ
เราวิ่งอ้อมไปทางด้านหลัง
แล้วพยายามคอสมาพี่อ้วนยังเตะทิ้งออกมาได้ครับโอ้โห ต้องบอกว่าพยายามวอลเล่เร็วแต่ไม่โดนนะพี่อ้วนโอ้โหน่าเสียดายครับ แม่ต้องบอกว่าลูกโดนของพี่ชาตินี่แม่นทีเดียวครับดูครับยังได้บอล บางบอลวิลล่าทางขวา ล็อกกลับหลังมามีก๊อฟอยู่ตรงกลาง
แล้วกอล์ฟยิงโอ้โหลูกนี้ รีบร้อนไปหน่อยครับ ต้องบอกว่ารีบร้อนไปหน่อยลูกนี้ถ้าจับไว้หนึ่งจังหวะแล้วก็ตั้งเข้าไปอีกทีนึงผมว่า
น่าจะได้ยิงเต็มๆครับแหมมีเวลามีพื้นที่ครับมาสักครู่ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลัง 2 นาทีครับ
เนี่ยครับจะขวาง แทงลูกนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ
โอ้แล้วดูครับ 3-2ครับบางบอนวิลล่ามีทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
แล้วดูจังหวะสวนกลับมาแล้วครับ
แล้วไป
แล้วโอ้แม่นจริงๆครับสกัดเข้าบอลลูกนี้แล้วปาดมา
โอ้โห ดูไม่ถึงเลยครับยังอยู่ที่กอล์ฟครับจิ้มต่อมายังได้ครับบางบอนวิลล่า
ดึงไว้โอ้โห
ล็อกไปนิดนึง จะล็อกไปเองยังติดครับแล้วตอนนี้ต้องรีบเอาบอลขึ้นหน้าแล้วครับตีนสะพานดิกไปเองครับจังหวะนี้
รวบหนีมาเองเลยครับ
มาด้วยความเร็วและจ่ายไม่ตรงอีกครับ
แล้วจังหวะมาแล้วบางบอลล่า
สี่คนครับบางบอนวิลล่า
แล้วให้ได้เปรียบเล่นต่อไปลูกนี้ครับโอ้โห เดี๋ยวย้อนมาดูเพื่อนนิดนึงครับ
จังหวะโดน tackle เมื่อสักครู่ครับ
เป็นใบเหลืองเลยครับ
นี่ครับย้อนกลับมาให้ใบเหลืองเพราะจังหวะเมื่อสักครู่แหมมีแค่2คนครับกองหลังทางด้านตีนสะพาน แหมต้องบอกว่าโชคดียังไม่เสียประตูที่3ครับ
เดี๋ยวยังไงเข้าไปดูเพื่อนได้เลยครับ
เวลาเดินทางมาถึงตอนนี้ครับต้องบอกว่าประตูของปั๊มก็สำคัญอย่างยิ่งครับที่ทำให้บางบอนขึ้นนำอยู่ตอนนี้2-1ครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ ต้องมีแมตช์การแข่งขันต่อด้วยนะครับทางด้านบาบอวิลล่าครับ
เพราะฉะนั้นต้อง rotation ผู้เล่นให้มันดีๆครับ มิฉะนั้นถ้าไปใส่เต็มสูบหมดแมตช์นี้ก็แมตช์ที่แล้ว แล้วแมตช์หน้านี่เจอคู่แข่งอันดับต้องบอกว่าแม่อยู่สูงกว่าพวกเขาหลายอันดับครับ เป็นทีมเดอะแท็กซี่ครับจะเจอกับทางด้านบางบอนวิลล่าครับคู่สุดท้ายครับ
ทุ่มแล้วยกมาลูกนี้เข้ามือเป้ครับ
อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับตอนนี้แล้วกรรมการเป่าหมดเวลา
แล้วไม่ทันแล้ว เดี๋ยวจะทั้งสองทีมกลางสนามเลยครับโอ้ต้องบอกว่า
โอ้โห วันนี้เรียกเสียงตบมือได้รอบสนามเลยครับทั้งสองทีมทั้งบางบอนวิลล่าแล้วก็ตีนสะพานวันนี้สู้กันเลยอย่างสมศักดิ์ศรีครับต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมครับบางบอนวิลล่าแล้วก็
สู้กันได้ครับ
ตีนสะพานครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าประตูของดิ๊กครับแหมน่าเสียดายครับ
มาตีสะพานเลยครับ
ตามตีเสมอได้แล้วครับวันนี้แต่มันไม่พอมีประตูทีเด็ดของปั๊มครับ
เดี๋ยวขอบคุณทั้งสองทีมเลยครับการเดินสัมพันธ์มือครับ
แหมต้อง ใช่ครับแหมเดินสัมผัสมือกันนิดนึงครับแหมต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมครับวันนี้สู้กัน แหมต้องบอกว่า อยู่ในเกมครับ จบเกมก็เป็นพี่น้องกันครับแหมทั้งสองทีม
ใช่ครับ
สู้กันโดยสมศักดิ์ศรีจริงๆครับคู่ต่อไปขอเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับลงไปวอร์มได้เลยครับสีใบทองทองครับ